สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมเด็กชายก้องนะครับ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว้าสุดยอดนะ ประเดิมกันด้วยพี่หลงนะครับ กับเส้นทางอันหนืดๆนะฮะสามสองศูนย์ครับอีซูซุส่งเข้าประกวดนะครับ วันนี้ผมพานะครับมายืนงงในดง Kobelco ครับผม เริ่มต้นกันที่คันนี้นะฮะ แปด เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ แล้วก็ ถัดไปคันนู้นนี่คือ รุ่นสิบนะครับ รุ่นสิบส่งเข้าประกวดนะฮะแล้วก็ถัดไปนู่นนะฮะคันหนึ่งคันสุดท้ายนะครับ สังเกตมองไกลๆรู้สึกว่าจะเป็น เอส เอ็ม นะฮะ ใหม่ล่าสุดจากค่าย Kobelco นะครับ ส่วนรถสิบล้อก็มีทั้ง Isuzu มีทั้ง Fuso นะครับ มีทั้ง Rocky ของพี่ออสนะฮะขอบคุณพี่ออสด้วยนะครับที่ ส่ง location มาให้นะครับ เอาเหนือตัดครับคุณผู้ชม โอ้โห คือเท่าที่สังเกตนะครับเปิดฝาท้ายทุกคันครับ ไม่งั้นดำไม่ลงนะฮะ เอาต่อกันด้วยพี่ร็อกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราอยู่กันข้างล่างก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนนะ โอ้โหเหนื่อยจัด พี่ร็อกร้อยเก้าห้านะครับ มี คุณผู้ชมคนหนึ่งมาเม้นบอกนะครับว่า ถ้าร็อกธรรมดาเนี่ย ปั๊มลมนะครับมันจะอยู่ทางขวานะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นร็อกนางฟ้านะเขาบอกว่าปั๊มลมเนี่ยมันจะมาอยู่ทางซ้าย อ่าเพราะฉะนั้นที่สังเกตดูนะคันนี้นี่ปั๊มลมอยู่ทางขวาเนาะ แสดงว่าคันนี้ไม่ใช่ร็อกนางฟ้า หรือเปล่า <laughs> เอานะไม่ใช่ประเด็นนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าหลายๆคลิปที่ผ่านมานี่ผมพูดผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน นะ ยืนหนึ่งในเรื่องของความเร็วนะครับสมัยที่ เป็นรุ่นก่อนนะฮะที่จะมีรุ่นสิบนะครับก็คือคันนี้แหละนะฮะ แปด เอ็กซ์ เอ็ม นะ แปด เอ็กซ์ เอ็ม นะครับในมุมมองของผมนี่คือ ความเร็วนะฮะอันนี้ไม่ไม่อ่าไม่นับกับ วาย เอ็น สิบเอ็ด นะ ผมว่า แปด เอ็กซ์ เอ็ม นี่ก็เร็วมากแล้วนะครับ แต่ทุกวันนี้ความเร็วความคล่องนี่ไม่หนีกันแล้วนะ อ่าอันนี้คือ พูดในมุมของประสบการณ์ที่ที่ผมได้ถ่ายมาแล้วก็ได้สังเกตนะ โห บุ้งกีห้าฟันนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับผม คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ของฮีโน่นะ เจ ศูนย์ ห้า อี นะครับ อ่าดินแบบนี้นี่เข้าทางเขาแหละนะสำหรับโกเบนะครับ แต่สองหนึ่งห้าก็เร็วเหมือนกันนะ อ่าสองหนึ่งห้าจากซานี่ก็เร็วเหมือนกันนะครับแต่ว่า ในส่วนของตัวสองร้อยนะครับผมยังไม่เคยเจอนะฮะ รถขุดสามคันครับผมคันไหนว่างคือถอยเข้าชนคันนั้นเลยนะ ว้า เดี๋ยวคลิปนี้นี่ประเดิมกันที่คันนี้กันก่อนนะครับ ขออนุญาตแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานทุกคนด้วยนะครับขออนุญาตท่านเจ้าของเครื่องจักรนะครับ อาเฮียซอทุกๆท่านนะครับ รวมมาถึงขอบคุณทีมงานทุกๆคนและก็ขอบคุณพี่ออสด้วยนะครับที่ แนะนำมาส่ง location มานะครับ งาน งานขุดลอกบึงนะครับบริเวณนี้เป็นบึงนะฮะมันมันเชื่อมกับบึงนะ งานขุดลอกบึงแล้วก็อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะ อ่าน่าจะ หลายแสนคิวเหมือนกันนะครับ โอ้ยทำไงจะขึ้นไปได้เนี่ย เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน <laughs> อาจจะขรุขระนิดนึงนะครับ เพราะว่านานๆมาถ่ายทีนึงนะครับ อ่าอย่างที่รู้ๆกันนะฮะช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ ไปไหนค่อนข้างที่จะลำบากเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าก็ เป็นกำลังใจแล้วกันนะครับ ให้กับทุกๆคนนะฮะ แพงจริงครับยุคนี้ ทุกๆอย่างเลยไม่เฉพาะน้ำมันนะครับ ทุกอย่างแพงไปหมดเลย ใครที่ทำอะไรอยู่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับทุกๆคนเนาะ มุมนี้น่าจะได้แล้ว เอาสิงสถิตกันที่มุมนี้ก่อนนะครับ เริ่มต้นกันที่ แปด เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ คันแรกนะฮะ แล้วก็ รุ่นที่ สิบ นะฮะ แล้วคันสุดท้ายนู่นก็เป็น เอส เอ็ม นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดู เอส เอ็ม นะ เอาไว้คลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ ว่าจะนับไม่ได้นับเลย <laughs> มันจะเป็นดินเหนียวๆนะฮะที่ที่แบบ ชุ่มน้ำนะครับ มันก็จะเหนียวแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ว่ามันเละนะ มันก็ยังมีความแข็งนะ สามารถที่จะเดินได้นะ ผมเองก็ ไม่ค่อยจะ สันทัดเท่าไหร่นะว่ามันเป็นดินอะไรนะ เรียบร้อยครับ คันอื่นนี่อาจจะมีเหนื่อยๆนะฮะแต่ว่าพี่หลงนี่คือชิลนะครับ ทางแบบนี้นะทางในบ่อแบบนี้นี่ คือต้องยอมรับนะครับว่าเป็นของเขาจริงๆนะ ผมว่านะมันเจอทุกบ่อแล้วแล้วก็พี่หลงนี่ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ ไปแบบดื้อๆนะครับ เอาง้างรอแล้ว ว้า สุดยอดอีหลี สภาพก็ยังกิฟนะครับ ผมอ่านเอาตามสติกเกอร์นะ มองไกลๆนึกว่า เอ็กซ์ เอ็ม นะฮะแต่นี่น่าจะเป็น Super X เด็กชายกล้องครับ Super X หรือ เอ็กซ์ เอ็ม ครับป๋า ชัวร์นะฮะยืนยันแล้วจากเจ้าของรถนะครับ
Super X
ขอบคุณป๋าด้วยนะมองไกลๆนึกว่าเป็นแปด เอ็กซ์ เอ็ม นะครับแต่มาใกล้ๆแล้วมันเป็น Super X นะ ไม่แน่ใจนะว่าจะขุดกันถึงแค่นี้หรือว่าจะมีลงออกไปข้างล่างอีกนะ เออ แต่ละคันนี่คือติดหนืดกันทั้งนั้นแหละ บินกันทั้งนั้นแหละครับ สวยกันทั้งสามคันแล้วครับคุณผู้ชม นะ รุ่นสิบนี้เคยเจอมาแล้วแต่ว่า Super X นี่ คันนี้คือคันแรกของช่องนะครับ สภาพก็ยังกิฟนะฮะยังกิฟยังกิฟ ความว่องนี่เป็นของปีศาจนะ เอากันให้ยาวๆเลยนะครับคุณผู้ชม สิบห้านาทีเดี๋ยวปล่อยนะครับ <laughs> ผมว่าอีกหน่อยแมคโครต้องลงไปแต่งทางเพิ่มแน่ นะฮะ <laughs> มันจะติดเพลาแล้วครับ โอ้ ไหวจัดนะ แป๊บเดียวง้างรอแล้วครับ อยู่ข้างหลังภาพอาจจะสวยนะฮะแต่ว่าเหม็นควันมากเลยตอนนี้ อีกสองคันนี้ก็ลุมกันอยู่นะฮะ รุ่นสิบแล้วก็สิบ เอส เอ็ม สิบธรรมดา รุ่นสิบพิเศษแล้วก็สิบธรรมดา ส่วนนี้เป็นรุ่นแปด แปด เอ็กซ์ นะ <laughs> โอ้ว่ะ เอาจัดไปครับ งามๆฮะ ดินสวยๆ ขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยนะครับหนึ่งเกียรติธาดาก่อสร้าง อ่านตามสติกเกอร์หน้ารถนะครับ แล้วก็ ทีมงานเก็บสระ สวยจัดสวยจริงครับคันนี้ เอาให้เต็มครับ เอาให้เต็ม <laughs> สิบกว่านาทีละ คือร่มก็มีนะครับ แบบว่ามือนึงนี่ถือโทรศัพท์ใช่ไหมฮะ มือนึงก็ถือร่มนะ แล้วลมมันก็พัดนะครับ คือถ้าไม่กางร่มนี่โทรศัพท์มันจะเจ๊งนะ โอเค เต็มเรียบร้อยครับ ลาไปก่อนนะคลิปนี้ นานๆมาถ่ายทีนึงนะ อาจจะตะกุกตะกักกันหน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆส่วนด้วยนะครับ สวัสดีครับ